ขอกราบนมัสการพระอาจารย์ที่เคารพบูชาเป็นอย่างสูง และสวัสดีโยคีทุกท่าน ในการมาปฏิบัติครั้งนี้ ที่แรกก็หลงตัวเองนึกว่าสติดีขึ้นเยอะ แต่เมื่อถูกเรียกออกมา บรรยายความรู้สึก โดยไม่ทราบมาก่อน ก็รู้ตัวเองว่ายังขาดสติ ทั้งๆที่เราก็พูดจากันอยู่ทุกวัน แต่เมื่อถูกเรียกให้ขึ้นมาพูดต่อหน้าสาธารณชนแบบนี้ ความรู้สึกก็ยังตกประหม่า เหมือนกับสมัยที่ทำงานใหม่ๆ เมื่อที่จะต้องขึ้นไปพูดสัมมนาทุกครั้ง ก็จะเกิดความตื่นเต้นแบบนี้ทุกครั้ง จนอายุขนาดนี้แล้ว เกษียณแล้ว เมื่อถูกเรียกให้ขึ้นมา โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว ก็รู้ว่าขาดสติ เพราะมันยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมนะคะ สภาวธรรมที่ปรากฏในการมาปฏิบัติครั้งนี้ ทำให้เกิดความปิติ สุดที่จะบรรยายออกมาได้ สมดังคำที่ท่านพระอาจารย์ว่า ใครทำใครได้ ปฏิบัติเองรู้เอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้น ณ สถานที่แห่งนี้ เป็นภาพที่ประติดประต่อกัน สองสามวันติดติดกัน ทำให้เกิดความรู้สึก ว่าตัวเรามีความผูกพันกับสถานที่แห่งนี้ และคิดว่าจะต้องได้มาปฏิบัติและช่วยงานศาสนา ณ สถานที่แห่งนี้ต่อไป เพราะชีวิตเฉียดความตายมาสองครั้งแล้ว ผลหักจากการปฏิบัติของเรา ซึ่งก็นานมาหลายสิบปีแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะไม่ก้าวหน้าในช่วงสิบกว่าปีที่แล้ว แต่การที่เราปฏิบัติ เมื่อถึงเวลาฉุกเฉิน เฉียดความตายในวินาทีนั้น จิตเราจะรวมสงบนิ่ง และนำคำภาวนาขึ้นมาใช้ ซึ่งก็จะทำให้เรา เห็น สิ่งที่เราไม่คิดว่าจะเห็น และณวินาทีนั้น ข้าพเจ้าก็ได้ขอ กับสิ่งที่มาปรากฏกับข้าพเจ้า ว่าขอเวลา ให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาส ได้ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป และณบัดนี้ ข้าพเจ้าก็คิดว่า ณสถานที่แห่งนี้ คงจะเป็นสถานที่ข้าพเจ้าจะได้มา เพื่อที่จะช่วยทนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ข้าพเจ้าพบประสบ ในขณะที่ปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งนี้ แต่สิ่งที่ข้าพเจ้าตั้งใจไว้ณเวลานี้ก็คือ ข้าพเจ้าจะขออุทิศตน เพื่อช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในกาลต่อไป ขออนุโมทนาในบุญของ
สาธุ